จี เอ็ม เอ็ม Show มุ่งหน้าสู่เทศกาลดนตรีริมทะเลใน Chang Music Connection Presents Rock on the Beach สองพันยี่สิบห้า หลังจากที่ Rock on the Beach ปีแรกสร้างความสำเร็จให้เป็นที่รู้จักในวงการเทศกาลดนตรี และแฟนเพลงชาวร็อก ในปีนี้ G-Fest ผู้สร้างประสบการณ์ที่ดีที่สุดของคอเพลงตัวจริง ภายใต้ จี เอ็ม เอ็ม Show พร้อมแล้วที่จะนัดรวมพลชาวร็อกอีกครั้ง ใน Chang Music Connection Presents Rock on the Beach สองพันยี่สิบห้า เทศกาลดนตรีริมทะเลที่ร็อกที่สุดณหาดแหลมเจริญจังหวัดระยองในวันเสาร์ที่วันที่ ยี่สิบหก เมษายนนี้พร้อมประกาศ ว่าเตรียมปะทะประสบการณ์ร็อกริมทะเลที่สุดในประเทศ ทั้งบรรยากาศริมทะเลผสมผสานไปด้วยเสียงดนตรีร็อกเดือดเดือดด้วย line up ศิลปินที่มาแบบจัดเต็ม ไม่น้อย หน้าใครกับสิบศิลปินแถวหน้าของเมืองไทย Big Ass Body Slam Joey P H U W A S I T Lomosonic N U M กลา Only Monday Paradox T A I T O S M I T H Three Man Down และ T I L L Y Bird ที่จะมาเขย่าเวทีและปลดปล่อยความมันแบบไม่มีหยุดกระโดดสุดตัวบนพื้นทรายแบบไม่ต้องยั้ง พร้อม production แสงสีเสียงสุดพิเศษมาตรฐาน G-Fest ที่ออกแบบให้มันต่อเนื่องถึง แปด ชั่วโมงเต็มอิ่มแบบจุกๆ นอกจากเสียงดนตรีและบรรยากาศริมทะเลแล้ว Rock on the Beach สองพันยี่สิบห้า ก็ยังมีกิจกรรมอื่นๆ รออยู่อีกมากมายให้เหล่าแฟนเพลงได้มาร่วมสนุกกันตลอดทั้งวันทั้งคืน รวมไปถึงจุดถ่ายรูป เช็คอินแบบจัดเต็มให้ทุกคนได้ถ่ายรูปแชร์โมเมนต์โลกของชาวร็อกลงโซเชียลกันอีกด้วยชาวร็อกตัวจริงต้องไม่พลาด เพราะที่สุดของศิลปินร็อกจะมาสร้างประสบการณ์ความสนุกริมทะเลให้ทุกคน ใน Chang Music Connection Presents Rock on the Beach สองพันยี่สิบห้า เริ่มจำหน่ายบัตร Early Bird ราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาท จากปกติ สองพันสองร้อย บาท วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่เคาน์เตอร์เซอร์วิส All Ticket ในร้าน เจ็ด เอเลเว่น ทุกสาขาทั่วประเทศ ดับเบิลยู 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 ดอท ออลทิคเก็ต ดอท คอม และแอปพลิเคชัน Ticketea หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ทิคเก็ตเตีย ดอท คอม สำหรับใครที่พลาดงานปีที่แล้วอย่าปล่อยให้โอกาสหลุดมือเป็นครั้งที่สองแล้วเจอกันที่หาดแหลมเจริญจังหวัดระยองในวันเสาร์ที่วันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ไอ จี TikTok จี เอฟ อี เอส ที ที เอช บางส่วนของสินค้าที่ระลึกเครื่องหมายสี่เหลี่ยม C O C K T A I L E V E R L I V E ที่เปิดโอกาสให้ทุกคนทั้งที่มีบัตรคอนเสิร์ต หรือไม่มีบัตรก็ซื้อได้ เปิดจำหน่ายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมเร็วๆ สินค้านี้เป็นเพียงบางส่วนของคอลเลกชันคอนเสิร์ต Cocktail Ever Live เท่านั้น ยังมีสินค้าพิเศษอื่นๆที่จะวางจำหน่ายเพิ่มเติมเฉพาะที่บูธ merchandise ในงานคอนเสิร์ต Cocktail Ever Live วันที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในเพจ ผู้เข้าร่วมงานจะต้องทำการลงทะเบียนล่วงหน้า ผ่านระบบ Pre-Register เพื่อใช้แลกรับสายรัดข้อมือ Wristband บริเวณหน้างานเพื่อใช้เข้างาน ไม่สามารถโอนสิทธิ์แลกเปลี่ยนสายรัดข้อมือได้ สิ่งที่อนุญาตให้นำเข้างาน Permitted